วันนี้ถ้าเรายังลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่ที่เดิมหนุนใจให้เพิ่มแรงเพิ่มกำลังในการเดินกับพระเจ้ามากขึ้นอีกเอเมนไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในเจ็ดขั้นตอนเนี่ยข้าพเจ้าอยากหนุนใจประการแรกนะคะก็คือมีชีวิตแห่งการอธิษฐาน พี่น้องชีวิตแห่งการอธิษฐานเป็นชีวิตที่สำคัญ พี่น้องข้าพเจ้า มีมีช่วงหนึ่งเนาะที่เรา ที่เราทำคริสตจักรที่แม่ขรี เรามีความรู้สึกโอ้โหมันเหมือนกับคาร์บอมนะคือมีบางสิ่งบางอย่างที่เคลื่อนแล้วก็เราต้องต่อสู้ด้วยคำอธิษฐานเยอะนะคะแล้วก็แล้วก็พออธิษฐานไปเรื่อยๆนานๆเข้านานๆเข้าเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งนะพระเจ้าก็ ข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมคนนี้ก็มีปัญหา คนนี้ก็มีปัญหาคนนี้ก็มีปัญหาข้าพเจ้าเกิดความรู้สึกแล้วก็คิดว่าชีวิตของข้าพเจ้ามีรูรั่วหรือเปล่า นะที่ทำให้ชีวิตของพี่น้องมีปัญหา เพราะว่าการปกคุมฝ่ายวิญญาณเป็นสิ่งสำคัญข้าพเจ้าก็มาจนถึงวันหนึ่งพระเจ้าก็ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เพราะการอธิษฐานนี่แหละ ที่ทำให้ภัยเงียบอ่ะ มันออกมา เอเมนไหมคะพี่น้องคำว่าภัยเงียบคืออะไรคะโจมตีเราโดยไม่รู้ตัว กินเข้ามาทีละนิดก้าวเข้ามาทีละหน่อยนะแล้วกว่าจะรู้เหมือนปลวกพี่น้องกว่าจะรู้ทำไมคะบ้านพังแล้ว มันผุไปหมดทั้งหลังแล้วมารซาตานเนี่ยทำงานแบบนั้นพี่น้องนะคะจนกระทั่งข้าพเจ้าก็เริ่มไม่สบายใจสำรวจชีวิตตัวเองว่าเรามีอะไรที่เราต้องกลับใจเรามีอะไรนะจนกระทั่งพระเจ้าตรัสด้วยว่า ไอ้สิ่งที่มันเป็นสงครามเงียบอ่ะ มันถูกปะทุขึ้นและเห็นได้โดยคำอธิษฐาน พี่น้องสิ่งเหล่านั้นผุดขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อเราจะรู้ตัว ไม่ใช่กว่าเราจะรู้ตัวเราเราป่วยเป็นโรคปอดไปแล้วเป็นหลายสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงหนุนใจว่าการอธิษฐานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ และยิ่งเราร่วมแรงร่วมใจกันในการอธิษฐานนั้นเราเชื่อว่าคำอธิษฐานนั้นเคลื่อนสิ่งที่พระเจ้ากำลังเราเหมือนเป็นเหมือนถุงมือใช่ไหมพี่น้องถุงมือเวลามันจะเคลื่อนไปไหนได้ต้องมีอะไรคะมือทุกหกโมงเช้าและหนึ่งทุ่ม พระคัมพระคัมภีร์เขียนไว้